비와이디 배운다. 흔들림 없이 나아가는 파워를. 비와이디 보인다.
อย่าเพิ่งรีบซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโออันนี้
어떤 길에서도 최적의 밸 런스가.
เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกนั้น
이브이 이 제
อาจจะปรับตัวลดลงมาอีกก็ได้
이렇게
ซึ่งนักวิเคราะห์หลายท่านเลยนะครับ
비와이디.
Drop to ninety-nine dollars per kilowatt hour by the end of
ก็บอกว่า อีกไม่กี่ ปีนี้ราคาของ EV อาจจะจับต้องได้มากกว่าที่
uh, twenty twenty-five.
เคยเป็นแล้ว
Uh, this is driven by, as, as I mentioned, a combination of uh, uh, raw materials.
ก็ได้ สงครามรถยนต์ ไฟฟ้าในปัจจุบันนะ ครับเรียกว่า ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นอวสานของรถยนต์ไฟฟ้าราคาแพงแล้วก็ได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปรวบรวม สาม เหตุผลหลักๆนะครับ ว่าทำไมคุณอาจจะยังไม่ควรซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้ โลกของรถยนต์ไฟฟ้าแพงเนี่ยมันกำลังจะจบลงแล้วนะครับ ซึ่งไม่แน่เลยเหมือนกันว่าอนาคตอันใกล้นี้ ราคาของรถยนต์ไฟฟ้านั้นอาจจะถูกลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราไปรวบรวมคำตอบจากนักวิเคราะห์ทั่วโลกนะครับ เขาก็ต่างฟันธงว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อ นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาของตลาด EV ทั่วโลกนั้นกำลังเข้าสู่สงครามราคาที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ ซึ่งเรานั้นกำลังเข้าสู่ยุค EV ที่อาจจะกลายเป็นสินค้าหลักที่ทุกคนนั้นจับต้องได้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปเรียบเรียง สาม สาเหตุหลักที่อาจจะทำให้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้า ราคาแพงอาจจะถึงจุดจบก็ได้ และอาจจะเป็นเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมคุณอาจจะต้องรอ อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องซื้อรถยนต์ไฟฟ้าในตอนนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ หากคุณกำลังมองหาเครื่องซักผ้าที่ทั้งคุ้มค่าแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่นะครับ วันนี้เราขอเสนอเครื่องซักผ้า camel ขนาด เก้า กิโลกรัม ซึ่งพอดีสุดๆสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะครับ ที่ต้องการซักผ้าเยอะๆ ไม่เปลืองพื้นที่ใช้งานก็ง่ายนะครับ เรียกว่ามีฟังก์ชันที่รวดเร็วซักด่วนแบบ สิบห้า นาทีก็มี แล้วก็ยังมีแสงสีน้ำเงินนะครับ ที่สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ผ้าก็จะสะอาดหมดจดหอมแล้วก็สบายอีกด้วยนะครับ ซึ่งการรับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปีมอเตอร์ยาวๆถึง ห้า ปี ใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าของเราได้เลยนะครับ หรือถ้ามีท่านผู้ชมคนไหนนะครับ อยากที่จะอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าวงการ EV นั้นที่ลึกที่สุดก่อนใครนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิก member ที่เราลงตรงนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นแค่เพียงประมาณ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สูงสุดเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท ซึ่ง หนึ่งร้อย บาทนั้นเราก็จะมีคลิปวิดีโอพิเศษให้คุณดูได้ทุกเดือนเลยนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือราคารถยนต์ของ EV หรือว่า บี อี วี นั้นมันเริ่มที่จะราคาต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยต่ำกว่ารถยนต์สันดาปไปแล้วก็ได้ การลดราคาของรถยนต์ค่ายตะวันตกแต่ละค่ายนะครับ ในตอนนี้เริ่มที่จะมุ่งเป้าแข่งขันไปที่กลุ่มราคาที่เข้าถึงง่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุด Tesla นะครับก็ได้เปิดตัว Tesla Model Y รุ่นใหม่ในสหรัฐอเมริกานะครับ เรียกว่าเป็น Tesla รุ่นเริ่มต้นที่ราคาถูกลงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งถูกกว่ารุ่นเดิมถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท การเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะครับ มีเป้าหมายเพื่อทำให้
By standard,
ผู้บริโภคที่ชอบ Tesla สามารถ
and they've really stripped this thing down, but
เข้าถึงแบรนด์ Tesla ได้ง่าย ขึ้น
they haven't stripped out everything to make it their entry-level model
และเป็นการ แข่งขันโดยตรงกับรถยนต์ไฟฟ้า จากประเทศจีน ที่กำลังลุกเข้า
while still maintaining what makes Tesla great.
สู่ ตลาดโลกอย่างดุดันด้วยนะ ครับ
I'm gonna talk about the price.
แม้กระทั่ง Ford ของสหรัฐนะครับ
I'm gonna talk about Your house for six days.
ก็เตรียม เปิด ตัวกระบะตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นกระบะไฟฟ้า
You don't need a generator.
ซึ่ง Ford ก็บอกว่า
You just buy this truck.
เขาจะทำราคาให้ต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะ
And we're gonna start the vehicle
ครับ หรือว่าประมาณหนึ่งล้านบาท
at thirty thousand dollars.
เพื่อ แข่งขันโดยตรงกับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศจีนเช่นเดียวกัน General Motors จากสหรัฐก็เหมือนกันนะครับ มีแผนเปิดตัว EV ราคาประหยัดเพื่อรับมือกับการรุกรานของประเทศจีน Hyundai แล้วก็เกียด้วยนะครับ ซึ่งล่าสุดเกียร์ อี วี ไฟว์ ที่เปิดตัวในไทยก็มีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ราคานั้นดุดันเมื่อเทียบกับคู่แข่งในยุโรปนะครับ หรือว่า Nissan หรือว่า Honda ของญี่ปุ่นก็มีการจับมือกันอีกด้วยนะครับ มีการ
ยอมรับ
ตัดสินใจร่วมกันเพื่อพัฒนารถยนต์ EV
ว่า ถ้าจะสู้ ได้ จีน
ราคาประหยัดโดยมีเป้าหมายเพื่อต่อสู้กับคู่แข่งอย่างจีนของ
วายต้องจับมือกันแล้วครับ ผู้บริหารของ Nissan ครับคุณมาโคโตะอุจิดะได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันนี้ว่าผู้เล่นหน้าใหม่ดุดันเหลือเกินและบุกเข้ามาในตลาดด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง
บีวายดีนะครับที่กำลัง ก่อสงครามราคาอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งการที่ค่ายยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกานั้นเร่งการแข่งขันแล้วก็ปรับลด
By standard, and they've really stripped this thing down, but
ราคารถยนต์ ไฟฟ้าลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ได้สร้างแรงกดดัน
they haven't stripped out everything to make it their entry-level model
ย้อน กลับไปที่ค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีน อย่าง บีวาย ดี แล้วก็ผู้ผลิตรายอื่นอีกด้วยนะครับ
while still maintaining
ให้ต้องลดราคาลงมาเพื่อรักษาความสามารถในการแข่งขันนะครับ ส่วนเราในฐานะผู้บริโภคนะครับ ก็สามารถนั่งรอชมได้อย่างสบายใจเลยนะครับ ว่าสงครามราคาในครั้งนี้เนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ เพราะว่าราคาที่ปรับลดลงมาเรื่อยๆนั้นก็จะเป็นประโยชน์กับพวกเรานั้นเต็มๆนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คืออนาคตของต้นทุนมันกำลังจะลดลงอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว Goldman Sachs นะครับ แล้วก็ การมาของแบตเตอรี่โซเดียมไอออนของ
Lithium, which is down seventy-five percent from the top.
ซี เอ ทีแอล
Um, lithium, uh, has come back from a, from a deficit market last year to a surplus this year.
นั้น ก็กลายเป็น เหตุผล ที่แข็งแกร่ง ขึ้นมานะ ครับจากการคาดการณ์ ของสถาบัน วิจัยระดับโลกอย่าง
And we think it's gonna be into a bigger surplus next year, equivalent to seventeen percent
Goldman Sachs แล้วก็เทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ที่กำลังจะพลิกโฉม
of global demand. Um, now, uh, lithium prices, even after the decline,
ตลาด EV ก็กลายเป็นเหตุผล ที่ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว สถาบันวิจัยอิโตชูนะครับ เป็นที่รู้จักในตลาดโลก แล้วก็ดึงดูดการลงทุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกเช่น Berkshire Hathaway นะครับของ
Good thing to technology that can be
Warren Buffett ก็ให้ความเห็นว่าในระยะยาวราคา EV นั้น
The thing is, they're being mysteriously quiet about how they achieved this breakthrough.
ก็จะลดลงไป ทั่วโลกและ เรา กำลังเข้าสู่ยุคของ EV ที่
No technical papers, no detailed explanations,
ราคา จับต้องได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็
just bold claims and two new products ready to
ถือว่า น่าสนใจเลยที เดียว Goldman Sachs เอง
are still nearly
ก็ยังยืนยัน ว่าต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้า
thirty percent above,
นั้นอาจจะลดลง
uh, the top end of the integrated producers' cost
อย่างมากนะครับใน ปี สอง พันสามสิบ แล้วก็เทคโนโลยี
On top of that, uh, we are seeing uh, more sensors set Seemingly pivoting technology that's been considered second-rate for decades.
ใหม่นะครับ การเปิดตัวแบตเตอรี่ โซเดียมไอออน ของซี เอ ที แอ ล นะครับ ก็กลายเป็น ความหวังใหม่เพราะว่ามีต้นทุน
The thing is, they're being mysteriously quiet about how they achieved this breakthrough.
การผลิตที่ ต่ำกว่าแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนในปัจจุบันอย่าง มากนะครับ
No technical papers, no detailed explanations,
แล้ว ก็ความหนาแน่นนั้นก็คือใกล้เคียงกับลิเธียมไอออนในปัจจุบันแล้ว
just bold claims and two new products ready to hit the market.
ซึ่งก็สามารถทำให้ รถยนต์ EV ในระดับเริ่มต้นนั้นสามารถทดลองใช้ก่อนได้นะครับ
So is
ก็จะทำให้ราคารถยนต์ EV นั้นก็ต่ำลงไปอีกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือการที่จะใกล้มาถึงของเทคโนโลยีเปลี่ยนเกมอย่าง Solid State Battery
Tesla and other electric vehicle
กำลังจะ พลิกโฉมตลาดแล้วนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญนั้นแนะนำให้รอนะครับ ก็คือการมาของเทคโนโลยี Solid State Battery ซึ่งถือเป็น Game Changer ของอุตสาหกรรม EV เลยก็ได้ เพราะจะทำให้รถยนต์นั้นวิ่งได้ไกลชาร์จได้เร็ว แล้วก็ปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ เรียกว่าพันกิโลขึ้นนั้นมีให้เห็นแล้วทำให้พวกวิ่งได้ ห้า หก เจ็ดร้อย ตรงนี้นะครับ ราคาตกฮวบเลยก็ได้ ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าล่าสุดเลยนะครับ ก็ได้ประกาศความร่วมมือครั้งใหม่กับซูมิโตโมนะครับ แล้วก็ยืนยันเป้าหมายที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ Solid State รุ่นแรกในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าปี สองพันยี่สิบแปด โดยมุ่งหวังจะให้เป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์ ครั้งแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับ ด้านค่ายจีนอย่าง ซี เอ ที แอล แล้วก็ นีโอ ก็ได้ประกาศความก้าวหน้าในเทคโนโลยี Semi Solid State โดยจะมีแผนติดตั้งในรถยนต์ที่ผลิตจำนวนมากในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบหก เหมือนกัน ในขณะที่ค่ายยุโรปอย่าง Mercedes-Benz แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็กำลังเร่งพัฒนาแล้วก็วางแผนทดสอบรถต้นแบบ Solid State ให้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มุ่งเป้าเข้าสู่การผลิตเชิงพาณิชย์ในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสามสิบ นะครับ การที่เทคโนโลยี Solid State ที่กำลังจะถูกนำมาใช้งานจริงในช่วง สองสาม ปีข้างหน้า หมายความว่า EV ที่จะซื้อวันนี้จะตกรุ่นทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านระยะการวิ่งแล้วก็ความเร็วในการชาร์จ แล้วก็มูลค่าขายต่อนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ตลาดรถยนต์มือสองนั้นดิ่งกว่านี้ก็ได้ การรอเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้ถูกนำมาใช้แล้วก็รอดูสถานการณ์ก่อนอาจจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าก็ได้นะครับในตอนนี้ ข้อต่อมานะครับก็คือสงครามราคารถยนต์ไฟฟ้านั้นยังไม่จบ แล้วก็กำลังเข้ามาแข่งขันกันต่อในประเทศไทยด้วยความดุเดือดเลยทีเดียว ศูนย์วิจัยกรุงศรีนะครับยืนยันว่าสงครามราคาจะดำเนินต่อไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากแรงกดดันอย่างมหาศาลนะครับจากตลาดโลกแล้วก็ปัญหาที่จีนนั้นมีการ oversupply นะครับจนต้องผลิตล้นมายังในประเทศไทยนะฮะส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ซื้อก่อนประหยัดก่อนหรือว่าเจ็บก่อนอย่างรุนแรงเลยทีเดียว ตัวอย่างความรุนแรงล่าสุดนะครับก็คือ BYD Seal นั้นมีการลดราคาอย่างรุนแรงกว่า หกแสน จนทำให้ผู้บริโภคบางรายนะครับถึงขนาดต้องพูดเลยว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยทีเดียว แรงกดดันทางด้านราคาก็ยังคงรุนแรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดก็ยังมี Leap Motor บี สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ซึ่งก็ต่ำกว่าที่หลายๆฝ่ายนั้นคาดการไว้เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีรถยนต์จีนรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะทยอยเข้ามาในตลาดอีก แล้วก็ทำราคาต่ำลงไปเรื่อยๆ อย่าง Chery Omoda ซี สาม ที่จ่อคิวมาในต้นปีหน้าด้วยราคาในช่วง ห้าแสน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าโหดทั้งนั้นเลยนะครับ ข้อสรุปในคลิปนี้ก็คือข้อมูลจากหลายสำนักก็พูดกันอย่างตรงกันว่า หากคุณนั้นยังไม่ได้รีบนะครับ แล้วก็อยากได้ราคาที่ต่ำที่สุด ให้คุณรอดูสถานการณ์ถึงช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้ หรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่า แล้วก็อาจจะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆออกมา ที่อาจจะทำให้คุณต้องหยุดก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณประหยัดเงินก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีรถรุ่นใหม่ๆออกมา แล้วก็รุ่นเก่านั้นมีการเทราคาออกมาอีกเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณต้องเจ็บใจกันอีกรอบก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้นะครับ
비와이디
ใครที่สนใจคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
배운다. 흔들림 없이 나아가는 파워.
sub เป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
비와이디 보인다. 어떤 길에서도 최적의 밸런스가. 이브이는 이제 이렇게. 비와이디.